มองนี่แหละที่ว่ามีน้ำเออหักซ้ำ เฮ้ย เอาได้ดีวะ สู ฮะนี่ละสิ่งที่เฮาตามหาหนึ่งสองเอ้า มันถือแนวบ่วะ
เลมอน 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 เลมอน
นมเสือเป็นของเหลว อากาศร้อนๆจังซี่ นมเสือหั่นละซอยได้เอ้ย เป็นตาแซ่บแท้วะท่าสีมาพร้อม มีตั้ง8หัว แบ่งกูจักหัวแน่นะ เฮ้ยเสียว มันหยัง มือตัวนี้ไหม เฮ้ยบ่อยู่แล้วกู
เลมอน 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 เลมอน
เฮ้ยห่อนตับจะแตก เฮ้ยหมู มึงเบิ่งดูน่ะ สายยาง มันต้องมีหัวก๊อกอยู่ทั้งพูน เฮ้ยมีความหวังละกู หนึ่งสอง เอาหนึ่งสอง เอาหนึ่งสอง ฮะ คุณทางแต่วะ ฮะเอาบักหากูก็ทาอยู่
เลมอน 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 เลมอน
ให้เสียงภาษาไทยโดยมันแน่แม่จ๋า